Dragon fly organ นะครับ วันนี้เราก็จะมาสร้างนะเฮ้ยเราไม่สร้าง เราก็จะมารีวิวนะครับ Minecraft เวอร์ชัน สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ พร้อมแล้วมาดูกันเลย เราเริ่มที่หัวมังกรกันเลยเหรอ มันไม่ขึ้น ช่างมันก็เริ่มที่หัวมังกร แล้วก็อะไรวะ นี่ แล้วไฟ ไฟเสร็จแล้วเอามาวางเออมันขึ้นเลย เฮ้ยทำผิดนะครับแบบแบบแบบเราต้องใช้นี้ไหนเราเริ่มจากนี้เราจุดไฟครับเฮ้ยอุ้ยนี่แหละครับ นี่แหละครับมันเป็นแบบนี้ นี่เป็นไงครับ นี่แหละ อืมเรื่องมันแรกครับ ก็เจ๋วแหลวเลยใช่ไหมครับ อุ้ยอุ้ยเชี่ยระเบิด ระเบิดครับมันเหมือนระเบิดนะ เดี๋ยวเราลองดูหน่อย เออมันเป็นระเบิด เดี๋ยวเรามีไข่มังกรด้วยวะเดี๋ยวเราลองเอา Enderman นะใส่ไว้ ไม่ทำอะไรนะไอ้ขี้ขโมยไอ้ขี้ขโมยไอ้ขี้ขโมย ไอ้ขี้ขโมยไหนวะไอ้ขี้ขโมยไอ้ขี้ขโมยติดแล้ว ขี้ขโมยตายไปตัวนึงแล้วเย้ตายต้องเจอกับตุ่มอ่าต่อไปนี่ครับ Ender Pearl มาไปเลยนี่วาร์ปได้เป็นไงครับอืมนี่ไอ้ Enderman จ้างข้าก็เอาอ่ะต่อไปก็นี่ครับขึ้นไปนะครับอันนี้หัวมังกรก็เหมือนเดิมไหนว่าหัวมังกรหัวมังกรมาใส่นี้ใส่หัวมังกรนี่อ้าปากได้ด้วยนะครับเราก็สามารถใส่หัวมังกรเข้าไปได้แล้วปีกนะครับอันต่อไปปีกปีกอยู่ไหนปีกอยู่ไหนวะ นี่ไงปีก ปีกแล้วก็สามารถใส่ลงไปได้เหมือนกัน ยาเซลูยาอาอาเซลูยาอา ครับ นี่โยโย โจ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  ต่อไปครับ เราก็จะมา ทำอะไรต่อดีวะ นี่ครับอ๋อมีอันนี้ด้วย สวยดีครับอันนี้ ชอบ เอาไปสร้างบ้านทำไมครับได้เลยนี้นะ เป็นแบบสวนน้ำอะไรแบบนั้นนะ สวนน้ำนี่แบบ ยอดครับก็สร้างบล็อกนี้ น้ำบอกได้คำเดียว อ๋อนี่มีบล็อกใหม่มานี่เองไม่เห็นไม่เห็น เอโอ้โห กูบินได้เว้ย เราไม่ปรับให้ดูละโอเค เราไม่ลีลาแล้ว อันต่อไปเราก็จะมารีวิวรีวิวอะไรดี เฮ้ยอันนี้อะไรวะ อ๋อเทียนครับเทียนเทียนอันนี้คือเทียนอุ้ย เทียนล้มจานเทียนล้มเทียนล้ม เทียนล้มว่ะเทียนล้มโอ้โห คนดูครับ มันเหมือนอะไรไม่รู้นะ โอ้ย ดูมังกรของเรา ดูดิ ดีเอ็นอ๋อ เอ็นนี่เอง อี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  มันใส่พื้นธรรมดาได้เลย โอเค พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ อันต่อไปก็เป็นอะไรดี หาของนี่ไงครับกล่องมันจะแหววมากใช่ไหมครับ กล่องนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่อันนี้เข้าไปให้หมด ไปหมดแล้วนะแล้วก็ช่วงนี้รับได้เลย ช่องนี้ก็จะหายไปเลยนะครับ นี่ครับสำหรับ ไอ้นี่ครับ Ender Chest นะครับสุดยอดเลยครับแจ๋วเลย นี่เป็นไงเป็นไง โคตรสุดยอดเลย อีกทีอีกที พอแล้วนี่ อ่ะใคร ถึงเวลาแล้วครับ ที่ผมจะ ทำ อันนี้ครับเลโก้ อันนี้ครับไหนวะอ๋อนี่ เดี๋ยวผมจะสร้างให้ดูนะครับดูเป็นตัวอย่างครับ อันนี้ครับสร้างไปเลยเป็นแบบต้องสร้างข้างในตัวมันแบบนี้ครับ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับ ต้องเข้าไปนะครับแล้วก็สร้างแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ นี้ นี้ครับ แบบนี้ นี้แบบนี้ นี้ ผมใส่ดวงตาผมจะบินนะครับแบบนี้ครับ นี้แบบนี้ นี้แบบนี้ ดูครับว่าจะได้หรือไม่ แบบนี้แล้วก็แบบนี้หูยได้แล้วครับ ประตู Ender นะครับ นอเป็นไง เราโยนของไป เนี่ย นะของแท้ของแท้ เป็นไงครับประตู Ender เอ้า กูเข้าไปเฉย Holy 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 มันคืออะไรวะ มันเหมือนเรื่องอะไรสักอย่าง นะ
ดูเล่นพอควรนะ
นะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับ ชอบว่าคนอื่น นี่ โอ้โหระเบิดแล้วระเบิดแล้ว อ๋อ เจอไปเราเอามาใส่เขาดีกว่า เฮ้ยทำไมทำไมใน Ender มันเป็นแบบนี้ ลองทุบดิ เดี๋ยวเราจะไปลองทำอุ๊ย ที่บ้านไหนไอ้มังกรบ้านั่นครับ ขี่ได้ไหมขี่ได้ไหมโอ้โห หากูจะขี่มังกร กูจะขี่โอเค เดี๋ยวเราลองขี่มังกรดูนะเราใช้ดาบมันก่อน ดูไหนมาว่ามังกรบ้า กูเป็นพวกเดียวกับมึงอย่ามากับกูนะ โอ้ยมังกรไอ้มังกร ไอ้มังกรกูจะจับมึง จ้าเยอะๆกูจะจับมึง กูจะจับมึงโอเค กลับไม่ได้นะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับถ้าถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย